มันไม่ใช่สเกลมันไม่ใช่สเกลแบบ-24บวก24มันเป็น-12บวก12
อาจารย์ครับถ้างั้นถ้าจะดูว่าเป็น-24หรือ-12ก็ดูที่ gain ของตัวปรับ
ใช่มันอุปกรณ์มันก็เป็นแบบนี้ด้วยแต่มันก็อ้างอิงตัวเลขแหละอ้างอิงตัวเลขที่มันมีอยู่แล้วแหละ แต่บางตัวมันก็จะบอกเลยว่า-24บวก24
ใน manual
ใช่ในเมนูหรือมองอย่างนี้ก็ได้มองสังเกตง่ายๆก็ได้แต่อย่างเงี้ย mix อย่างเงี้ยมันก็อ่านยากมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี12อันก็ต้องกะเอาแสดงว่า12อันคือจิกละ2 dB แสดงว่าก็คือบวก24กับ เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอันนี้ก็คือ gain ไม่เปิด gain เลย เท่ากับไม่แน่อ่ะตรงนี้มันไม่ได้บอกว่าตรงไหนคือ Unity ก็คือตรงศูนย์อยู่ไหนไม่รู้แต่มี12ช่องก็ทิ้งต่างได้ว่า ถ้าเลื่อนไปสักก็เป็น2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 24พอดีเย็ดแม่เกือบตาย ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เราต้องอ่านก่อนอ้าว mix ตัวนี้เป็น แน่ มี USB อีก แสดงว่าสเกลมันต้องเป็นสเกล ไปในทางที่เป็นดิจิตอลเพราะ ตรงนี้อาจจะมีบอกว่าเป็นบวกเป็น Unity แล้วไปบวก10 dB เฉย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ mix มันต้องบวกเละเทะไปเลยนะมันไม่เอา Allen Heath ตัว GL มาวางเทียบก็ได้ นั่นแหละคืออนาล็อกแท้ๆมันก็จะเป็นแค่นั้นมันจะเห็นแค่นั้น ถูกไหมอ้าว คิดง่ายๆต่อ direct out channel ที่1ออกจาก Allen Heath เนี่ยแล้วเข้าที่ MOTU หัว แสดงว่าถ้า gain 0 fader 0ทุกอย่าง0หมด บนอนาล็อก อัดกลับเข้ามาที่ MOTU เหลือเท่าไหร่
-24
-24ให้จำที่-24ถูกป่ะ ใช่ไหมเข้าใจยังมันก็เลยกลายเป็น แล้วก็เริ่มทำงาน อ๋อตกลงเราจะเอายังไงดี หรือว่าเพลงเราจะต้องทำ-24มันคือศูนย์เราหรือไม่หรือเป็น-12 broadcast หรือไม่ เงี้ยก็แล้วแต่ ใช่ระบบของเราว่าควรจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นพวก Avalon พวกอะไรเงี้ยมิเตอร์มันจะกลายเป็นมิเตอร์มันจะเห็นเลยว่าศูนย์มันไม่ชิดเลย แล้วก็จะมีอีกสเกลหนึ่งเป็น-24หน่อย เพราะข้างหลังมี SP diff เพราะ SP diff กลายเป็นดิจิตอล เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่า เราจะต้องผ่าน Avalon แล้วเราจะต้องปรับให้ความแรงสัญญาณอยู่ที่ใดกันแน่ที่จะอัดกลับเข้าไป
อาจารย์ไปทำงานข้างนอกอาจารย์ต้อง ระบบเขาก่อน ระบบเขาไป
ก็ทำไปเรื่อยๆมันจะคะเนได้ มันจะคะเนได้ว่าอ๋อประมาณนี้ มันจะคะเนได้ แต่อย่างของเรามันก็จะกลายเป็น เวลาเราไป mix เนี่ยเราก็ต้อง เพราะอุปกรณ์ outboard ตัวหนึ่งของเราเป็น TC Final Live แต่ TC เป็น ดิจิตอล แสดงว่ามึงไม่ศูนย์ เวลาเราจะต้อง insert LR เข้าไปเนี่ย ปุ้ง เพื่อจะ คืออ่ะเราสั่งคร่าวๆว่าไอ้ TC ตัวนี้จริงๆแล้วมันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้ mastering ในห้องอัด แต่กูเนี่ยอยากจะไป mastering live ไงเลยเอามันออกไปทำงาน
อ๋อ TC นี่
ก็เลยต้องเสียบ insert LR เข้าไป เพราะนั้น เวลากระเดื่องมันชิด0 dB ตุก ตุก ตุกเนี่ย บน TC มันจะอ่านทันทีว่าเป็นบวก 24 เพราะนั้นเราก็ต้องเข้าไปตั้งใน setting global setting ใน TC ว่าศูนย์มึงตอนนี้คือลบ 24 ถึงจะทำงานได้ปกติ นี้เป็นต้นเราก็ต้องอ่านของเราพอสมควร เพราะนั้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยไปทำ AF เนี่ย ดูดิ นี่0 dB บนดิจิตอล แม่งแบบถ้าออกไปแบบนี้นะ แม่งตาย
พัง
ตายห่ากันหมดอะ
พังหมดทุกบ้าน
ถูกป่ะ ถ้าเกิดต้องเปิดจาก sound card แล้วเปิดส่งให้เขานะแม่งตายเลย แต่คราวนี้บนบอร์ดดิจิตอล เขาเอาออกจากเราไป OB เนี่ยเขาเอา จาก matrix send เราไปสองเส้น ก็คือเอาปกติอย่างหนึ่ง เอาไปเสียบกับบอร์ดยามาฮ่ากากาตัวหนึ่งปุ้ม gain 0 fader 0แล้วก็จะส่ง ถ้าเราทำบนบอร์ดดิจิตอลเป็นศูนย์
ยังว่า
คำว่าศูนย์คือลบ24จำไว้ก่อนนะ สเกลพวกบอร์ดดิจิตอลมันจะมีสองข้าง ถ้าเราทำลบ24คือ0 dBu ใช่ไหมเราเอาเดี๋ยวงง บนบอร์ดเราดูเลยว่าอี ศูนย์เว้ย ปุ้ง แต่มันคือลบ24ฝั่งอนาล็อกนะ ดังวะล่ะ ไม่ดังสิ ถูกป่ะ เราอ่าน เฮ้ยศูนย์เว้ยศูนย์อ่ะทุกอย่างศูนย์ gain ดิจิตอล gain อนาล็อกศูนย์หมดศูนย์ปั๊บอ่ะกูศูนย์โอ้โหตรงห้องกูนี่ศูนย์
อันบอร์ดดิจิตอลใช่ไหมครับ
ได้บอร์ดดิจิตอลศูนย์เลย แต่มันเอาจากดิจิตอลเราเนี่ย ไปสองเส้นนะ ไปเข้า mix อนาล็อกเพื่อจะออกอากาศช่อง9กูไม่รู้กูศูนย์ของกูอยู่เนี่ย กูเรียนมากูศูนย์ เรื่องอื่นกูไม่สนเลย กูศูนย์ของกูอย่ามาเสือก แสดงว่าไอ้บอร์ดนั้นนะได้สัญญาณเราไปแค่ลบ24 เพราะเขาไม่ได้ถูกแปลงจากดิจิตอลเป็นอนาล็อกอนาล็อก to ดิจิตอล
แต่ผมเข้าใจอย่างนี้อาจารย์คืออาจารย์เป็นดิจิตอลเราไปอนาล็อก
ใช่
ผมเข้าใจว่าไอ้อนาล็อกมันต้องคิดขึ้นไป
ถูกมันต้องถูกบวกขึ้นถูกป่ะแต่อันนี้พูดในกรณีว่าเราทำศูนย์
อุ้ยทำไปหาตัวเลย
ใช่เราทำศูนย์ไงเราคิดว่าเราจะทำศูนย์คือไม่ใช่ศูนย์ dB full scale คือเราดูบนมิกเซอร์เลยว่าไอ้นี่เนี่ยศูนย์ศูนย์กูเลย
อ๋อ
แล้วเนี่ยศูนย์กู
ศูนย์กะ
เข้าใจไหมเออศูนย์กะกะเลยศูนย์กูเลยเนี่ยเท่านี้แหละ แล้วส่งพัวไปปั๊บเนี่ยมันจะไม่ศูนย์จริงไง ผมเพราะนั้นให้ถาม ไอ้ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังคืออย่าถามอะไรใครมึงต้องรู้ก่อนว่าระบบที่มึงทำอยู่อะไร
ถ้าอนาล็อกไปที่ต้นนี่ก็ถ้าศูนย์อนาล็อกก็ชิบหายเลย
ใช่ ถูกต้องมันเป็นไปไม่ได้
power มันก็
เออมันเป็นไปไม่ได้คือเข้าใจป่ะว่าเมื่อมันเป็น Data
ต้องรอเปลี่ยน
แต่ลืมไปว่าจริงๆแล้วข้อมูลคือมิกเซอร์ดิจิตอลเนี่ยมันก็คือ
อะไรพวกอะไร
Data ที่แม่งวิ่งอยู่ในนั้นนุ้ย มันไม่ใช่แรงดันไฟฟ้าอีกต่อไปแล้วนะมึงเข้าใจป่ะ
ตัวเลขมีแต่
เออมันเป็นแต่ตัวเลขส้นตีนเหี้ยแล้วผ่าน
ใช้ power
gate ไปผ่าน EQ แม่งก็วิ่งอยู่ในนั้นน่ะ
แรง power
แล้วมันก็ต้องส่งมันออกไปถูกไหมแล้วถ้าเกิดมันเป็น mix อนาล็อกเนี่ยมันคือไฟฟ้าชัดๆเลยคราวนี้มันจะไม่ใช่แบบเดิมเหมือนที่พี่แอดเอาข้อมูลมาไอ้บวก 3 dB บนอนาล็อกเนี่ย ถ้าเป็นไฟฟ้านี่ที่แม่งตายนะ จริงๆถ้าแกล้งกันง่ายๆก็ได้ว่าเอา LR เนี่ย และ LR คือบวกลบแอแล้วมึงกำไว้ข้างละเส้นน่ะ ตอน0 dB มึงอาจจะทนได้ก็ได้นะแต่พอกูเลื่อนจาก0เป็นบวก 3มึงอาจจะตายได้เลยนะเพราะว่า
เท่าตัว เท่าตัวเลย
มันก็ทวีคูณ1เท่าแบบที่เคยบอกถูกป่ะ ไอ้เวลาที่มึงเปิดเพลงอยู่0 dB แล้ว power 1,000มันขับปกติเนี่ย แล้วอยู่ดีๆมึงไปเลื่อน master volume ขึ้นเป็นบวก 3 dB เนี่ยไอ้ power ตัวนั้นมันถูกขับเท่าหนึ่งของมันเลยนะเว้ยมันไม่ใช่บอกว่ามันเพิ่มมาแค่3
บอกกันอีกขึ้น
เข้าใจยังก็นี่
นี่ไง
ลำโพงแบบนี้เปิดแล้ววัดได้80 เดซิเบล อยากได้ดังอีกเพิ่มลำโพงมาเท่าหนึ่ง ก็คือเพิ่มชุดนี้ไปอีก ข้างละตัว เป็นมี4เพิ่มจากเดิม1เท่าเปิด volume เท่ากันเปิดไว้พัวไมค์มันก็วัดได้แค่ประมาณ83 dB จนถึงสวิงอาจจะ85มันเพิ่มเท่านั้น มันไม่ได้บอกว่าวัดเดิมลำโพง2ตัว80 dB พอเอามาวางอีกชุดหนึ่งจะเป็น160นี่มึงบ้าผีมันเป็นไปไม่ได้ ใช่เพราะนั้นในทางที่เป็นทางฝั่งที่เป็น sound enforcement หรือเขาเรียกว่า ระบบเสียงกลางแจ้ง
นะ
หรือ PA เรียกว่า personal address เนี่ยเหี้ยมันไม่ใช่คำว่าลำโพงเหี้ย ถามกูสิ กูก็นึกว่าพวกมึงรู้
Public นะครับ
Public address PA เรียกว่า public address นะครับ อย่างนี้เป็นต้น กลับไปเรียนกันใหม่ไหมครับ ถูกไหม คราวนี้ถ้าเกิดเราไปคุยกับคนว่าจ้างว่าในระบบเครื่องเสียงผมสามารถตอบสนองดนตรีได้ที่ความดัง 120 dB Sound Pressure Level เราต้องมาคำนวณว่าแล้วลำโพงทั้งหมดที่เรามีทั้งชุด
เปิดสามเหลี่ยม เอาไปเชื่อเลย
วันนั้นไงสามเหลี่ยมไม่อี
Sound Pressure Level คือ
อ๋อ
จำค่าความดัง ที่แสดงผลแล้ว
อ๋อทั้งหมดออกจากระบบ
ใช่เสียงพูดเรา เสียงรถวิ่งอยู่ เสียง บรรยากาศในเซ็นทรัลชั้นใต้ดิน เสียงของอเวนิวนี้คือเนี่ยตอนนี้ที่สอนกันอยู่เนี่ยเท่าไหร่
ครับ
อ่ะมันง่ายๆพวกมึงลองเงียบๆ
ค่าความดัง แสดงผล แล้ว ไม่อยู่แล้วตรงนี้ ค่าความดัง แสดงผล ออกจากระบบทั้งหมด เต็มที่ เต็มที่ คำนวณแล้ว
พวกมึงจะเห็นไหมวะ
Sound Pressure
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะวัด sound pressure level ให้ดู
เขียนภาษาไทย
ง่ายๆก็พวกนี้ก็ต้องมี เงียบๆเลยนะ ขอตั้ง เนี่ยมึงยังไม่ต้องพูดเลย Environment ห้องเนี้ย มีตั้ง 60 dB เข้าไปแล้ว เพราะนั้นถ้ามึงเอาเครื่องเสียงที่มันตอบสนองความถี่ทั้งโชว์ได้แค่ 80 dB ลองนึกสภาพเลย เครื่องเสียงมึงแหกแน่นอน เข้าใจปะเพราะนั้นเครื่องเสียงที่จะต้องแสดงบนนี้ได้ต้องประมาณ 120 dB ถึงจะเอาคนในห้องนี้อยู่ เข้าใจเวลามึงไปเล่นกลางคืนยังแล้วมึงเล่นแล้วมึงเหนื่อย เพราะเครื่องเสียงมันไม่ได้เผื่อว่า
ไม่ได้
เนี่ยเขาเรียกว่า noise floor อีกอย่างนึงเขาเรียกว่า noise floor คือ ในระบบที่เกิดขึ้นโดยที่ยังไม่เปิดเครื่องเสียงอะไรทั้งสิ้น มันดังเท่านี้ 63 dB ถูกไหมมึงยังไม่ต้องเปิดเครื่องเสียงแข่งเลยนะ อยู่กันเงียบๆเนี่ย ไอ้ทั้งหมดที่มันได้ยินอยู่เนี่ย noise floor ที่มันเกิดขึ้นในห้องเนี้ย 63 dB เข้าไปแล้ว แล้วถ้ามึงเอาเครื่องเสียงที่มันตอบสนองความถี่ได้ มันตอบสนองความดังของ sound pressure level ขณะแสดงแค่ 80 dB ก็เรียบร้อย ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อะเกินจาก noise floor มาแค่ 20 dB ถูกป่ะ นี่พวกมึงยังไม่ได้ตะโกนคุยกันนะ นั่งเงียบๆแล้วทุกคนคุยพร้อมกันอะคอนเสิร์ตแล้ว เฮ้ เนี่ย แล้วเครื่องเสียงมึงทำได้เท่านั้นนะ ไม่พอ ยังไงก็ไม่พอ ถูกไหม
มันบวกไปอีกเหรอ
ก็ต้องบวก คราวนี้คำว่าบวกก็คือมึงต้องคำนวณว่า ในสถานที่นี้ที่ noise floor เท่านี้ แล้วเราจะต้องใช้เครื่องเสียงที่มี dB ในการแสดงเท่านี้จะต้องใช้ power กี่ตัวลำโพงกี่ตัว
แล้วในการวัดของลำโพงนี่ก็วัดเหมือนกันไหมครับ
ใช่ มันก็จะเป็น sound pressure level ในการวัดเหมือนกัน
มันมีสัดส่วนตายตัวไหมครับ
ก็นี่แหละคือสัดส่วนตาย คือ ทางฝั่ง dB ที่เป็น dBu ที่วัดก็คือสัดส่วนที่ตายตัวอยู่แล้ว ไม่เรียกไม่รวมไปถึง dynamic range เวลาไมค์บอกว่าไมค์ตัวนี้มี dynamic range 108 dB เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเปล่งเสียงได้ 108 dB ถูกป่ะ มันไม่เกี่ยวดิ ไอ้นักร้องคนนั้นอาจจะร้องดังกว่านั้นก็ได้ แต่ dynamic range ก็คือ ไม่รู้แหละมันไอ้ไมค์ตัวนี้มันทนความดังได้ตั้งแต่0จนถึง 108 dB เพราะนั้นเวลาไมค์บอกว่าไมค์ Telefunken เท่ากับ 143 dB แสดงว่าไมค์ตัวเนี้ย มันทนต่อการร้องดังได้เท่านั้นไง มันไม่ใช่ว่ามันเปล่งเสียงดัง ใช่ไหมเหมือน sound card โดไอ้ Line 6 มันจะบอกว่าตัวมันอะ107 dB แต่ MOTU แม่งบอกว่า MOTU 115 เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องเลือกแล้วดิถ้ามึงจะทำ mastering มึงก็ต้องซื้อ MOTU เพราะ MOTU แม่งทนความดังได้มากที่สุด Dynamic Range ของอุปกรณ์นี้คือ 117 dB กับอีกอุปกรณ์นึงบอกว่า Dynamic Range ของอุปกรณ์นี้ได้แค่ 107 dB MOTU แม่งมีมากกว่า 10 dB เพราะนั้น ก็ต้องซื้อ MOTU เพราะ Dynamic Range ของ MOTU มากกว่า ไม่ได้บอกว่า MOTU ดังกว่า เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจนะเพราะถ้ามึงเอา
แต่ต้องพอทน แต่รับ
sound card MOTU ไปเปิด ในเครื่องเสียงที่มีค่าของ Decibel Sound Pressure Level 140 dB
โอ้
ไอ้ Line 6 มึงก็ดังกว่า MOTU นะ ถ้าไอ้ MOTU ตัวนี้จะต้องไปเปิดในเครื่องเสียงกากๆเข้าใจยัง เข้าใจไหม เดี๋ยวมันก็จะวนกลับไปสู่เรื่องเดิมคือ อ๋อ ถ้างั้น dB full scale ก็จะเกิด มันก็จะเริ่มไปผูกพันกับว่าอุปกรณ์มึงเนี่ย Dynamic Range มันตอบสนองได้มากมายแค่ไหน ก็อ่าน manual ก็ได้ ก็จะกลายเป็นว่า PreSonus Dynamic Range น่ะ ประมาณสัก103 104ไม่เกิน อยู่แถวๆ107แถวนั้นนะซึ่ง ถ้าไปเปรียบเทียบกับบอร์ดรุ่นใหญ่ๆ เช่น CL5 Yamaha ใหญ่ๆ ก็จะกลายเป็นว่า Dynamic Range มันประมาณสัก120 124 dB คือมันสามารถทนอะไรก็ได้ที่อินมันเข้าไปแล้วมันดังได้ถึง 124 dB ไง แต่ถ้าเกิดว่าไอ้อุปกรณ์นี้มันบอกว่า 107 แล้วมึงก็เล่นกีตาร์เข้าไป 124 แสดงว่าพอมันชนเพดานตรง 107 มันก็รับอะไรไม่ได้
โดนกด จะโดนกด
มันก็คือถ้าไม่โดนกดก็จะถูกลดขนาดของคุณภาพลง อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้บอร์ดดิจิตอลที่บอกว่าตัวเองเป็น 24 บิต 14 กับบอร์ดดิจิตอลที่สามารถทำ 24 บิต 96 ได้ไอ้ 24 บิต 96 ก็ต้องเสียงดีกว่า ในทางที่เป็นดิจิตอล นะต้องเลิกคือเปิดต้องเปิดกระโหลกแล้วคิดใหม่รอบนึงว่าคือคิดแล้วมันต้องกลายเป็นอยู่ฝั่งยืนอยู่ฝั่งอนาล็อกแล้วได้ยินอะไร แล้วมีอะไรบ้างถูกปะ ถ้ายืนอยู่ฝั่งอนาล็อกมันก็จะแค่ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องต่อระบบเครื่องเสียงเนี่ยต้องเอามิเตอร์วัดจากรู phone เฉยๆแล้วไอ้รู monitor out ธรรมดาเนี่ยแล้วก็เอาไมค์ร้องเข้าไปตั้ง0 0 0หมดมันก็จะต้องตอบสนองว่า0แต่ sound pressure level มันคือไอ้ศูนย์ของเราในระบบเนี่ยเมื่อมันไปผ่าน power ผ่าน EQ ผ่าน power ผ่าน cross จนออกลำโพงแล้วเปิด0 dB แล้ววัดเนี่ย มันดังเท่าไหร่นั่นก็เรียกว่า sound pressure level เสียงจริงๆที่เกิดขึ้นในขณะที่แสดงหรือเสียงจริงๆที่เกิดขึ้นในบรรยากาศจริง
เหมือนที่เขาวัดตอนที่ไปลองไป check sound อาจารย์
ใช่ก็เหมือนในห้องหอประชุมเนี่ยสมมติมึงจะตั้งงานหอประชุมเนี่ยพอมึงเอาไม้ตั้งเฉยๆยังไม่ต้องวัดอะไรเลยเปิดขึ้นมาเนี่ยมึงเกณฑ์เด็กเข้าไปเลย เอามึงนั่งอ่ะมึงอยากคุยกันมึงคุยแล้วมึงก็วัด บางทีจะร้อยเอา บางทีมันขึ้นไปจะร้อยอยู่แล้วไอ้เสียงคนคุยกันเนี่ย ใช่ไหม อย่าลืมเนี่ยว่ามนุษย์คนหนึ่งเวลาพูดเข้าไปเนี่ยบางทีมันดัง100 dB ก็เป็นได้นะเว้ย เวลามันเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็ดังได้มันคือ sound pressure level จากตัวกูไงแต่กูก็ไม่สามารถเปล่ง100 dB ได้2ชั่วโมงนะหายตายพอดี ถูกป่ะ
ครับแล้วมันมีแบบมาตรฐานในการวัดไหมครับสำหรับ power amp กี่วัตต์สามารถขับได้
ต้องไปดู manual ของแต่ละยี่ห้อ แต่วิธีการคำนวณคร่าวๆไปดูในนี้ก็ได้ Hyperphysics ก็ได้มันก็จะบอกเลยแต่คราวนี้มันจะมีคำว่า at ไอ้พวกขายของก็คือ ลำโพงกูเนี่ย 1,000 วัตต์ ที่4โอห์มสมมติ แล้วมันก็จะมีคำว่า at 1K นะ คือมันปล่อยความถี่ 1K ยิงแล้ว test
อ๋อ
มันไม่ได้ปล่อย pink noise ไง
อ๋อที่ความถี่ 1K
ไอ้เหี้ย 1K ก็ดังชิบหายดังลั่นเลยด้วย ถูกป่ะเพราะ 1K กลับไปสู่เรื่องเดิม 1K มันเดินทางได้ไกลพอสมควรนะ อาจจะไม่ใช่100 เฮิร์ตซ์นะแต่ 1K เฮิร์ตซ์เนี่ยลองหาดูเล่นๆถูกไหม ถ้าเสียงมันเดินทางได้ประมาณ340เมตรต่อวิอ่ะ จำเรื่องนั้นได้ไหม เรียบร้อย มันแย่ ถูกไหมเขาบอกความถี่ต่ำสามารถ wavelength จะไกลกว่า เห็นไหมเขาก็ไม่ยิง101 test หรอกยิง 1K กลางๆแล้วเขาก็ไม่ยิงใครกล้ายิง 10,000 ไม่ยิงยิงแม่งสั้นนิดเดียวไม่ยิงหรอกก็ยิง K หนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นหมดแม้จะเป็นลำโพงอย่าง Vertex เป็น JBL VT 4880 ก็ยิง K หนึ่งยิง K หนึ่งมันถือว่ามันเป็นค่ามาตรฐานที่จะขายลำโพงได้พอสมควรด้วย แต่มันก็ต้องรู้ ว่าลำโพงมันจริงๆแล้วทนอะไรได้เท่าไหร่เพื่ออะไร อย่างนี้เป็นต้น
ต้องดูลำโพงกับ power
ใช่มันต้องไปอ่านมันก็บอกไม่ได้สมมุติว่าในลำโพงเนี้ย เรารู้เลยว่าไอ้ลำโพงเนี่ยมันคือ 1,200 วัตต์ 1,200 วัตต์ peak แต่ที่ commercial ก็คือในเลเวลปกติคือ 600 สมมติ แสดงว่ามันทน 1,200 ขับมันได้จริง แต่อย่าลืมว่าไอ้ตรง 1,200 มึงเนี่ย เวลามึงขยับ Master Volume ขึ้นสักบวก 3 เพราะเริ่มรู้สึกว่าลำโพงไม่พอ ไอ้นั่นเนี่ยจะเป็น 2,400 ทันทีไง อย่างนี้เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าทุกอย่างในระบบมันเผื่อไว้ให้บวกได้เยอะ ก็ปลอดภัย เข้าใจยัง มันก็จะปลอดภัยตรงที่ว่า เฮ้ย ในเมื่อมัน0 dB ทุกอย่างที่อยู่บนระบบมันศูนย์แล้ว sound pressure level บอกปัง 110 เราอยากจะให้มันเป็น 123 116 ระบบมันสามารถรองรับการบวกของเราได้ขนาดนั้นหรือไม่ ใช่ไหม ถ้าเกิดมันได้ก็ถือว่าโอเค มันก็เหมือนกับว่า บางคนก็เลยลำโพงต่างจังหวัดของพวกเราเนี่ย บางที sub เหลือ 1.2 โอห์มนะ คือแบบความต้านทานแบบปิ่มๆเลยเพื่อจะให้มันได้วัตต์ที่สูง ถูกป่ะ
ยิ่งโอห์มน้อยยิ่งอันตรายใช่ไหม
อันตรายดิ เพราะว่าถ้าโอห์มน้อยแล้ว power พอดี เช่น sub ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็น 4 โอห์ม 1,000 ถูกป่ะ 1,000 นะ 1,000 วัตต์ 4 โอห์ม ถ้ามันต่อ เพื่อลดโอห์มใช่ไหมกลายเป็นเหลือ 2 แสดงว่าไอ้ sub ใบเดิมเนี่ยแม่งเอา 2,000 ขับได้แล้ว ถูกไหมมันลดความต้านทานลงมาเรื่อยๆถูกไหมแต่คราวนี้เมื่อมันบอกว่าตัวมันเองลดความต้านทานลงเป็น 2 โอห์ม แล้วมันกลาย